สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการจุดใต้ตอตำ
จุดใต้ตอตำวันนี้อยู่กับน้องคุกกี้ค่ะ
แล้วก็โอ๊บโอ๊บค่ะ เจอกันอีกแล้วกับตอนที่ 2 ของรายการเราแล้วค่ะ
ถูกตอนที่สองของเราชื่อตอนว่าอะไรจ๊ะ ห้ากระบวนท่า
5 กระบวนท่า
ฝ่าจุดสวรรค์
วันนี้เราจะไปสวรรค์กันเลย
ง่ายๆก็คือ เราจะไปสวรรค์กันด้วยห้าท่าห้ากระบวนท่าของวิทยายุทธวันนี้ที่เราจะถ่ายทอดสู่คุณผู้ชมแล้ว
และ กระบวนท่าทั้ง 5 กระบวนท่าที่เราจะมาบอกคุณผู้ชมในวันนี้ เริ่มกันตั้งแต่กระบวนท่าแรกเลยนะคะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปสู่
สวรรค์
สวรรค์
นั่นคือท่าที่หนึ่งค่ะคือท่าอยู่บน
อยู่บน
โอเค
อยู่บนไหน
อยู่บนตัวเขาไงโหยท่าอยู่บนนะคะเป็นท่าที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบเพราะว่าท่าเนี้ยตนจะเป็นคนอยู่ฝ่ายบนฝ่ายชายแล้วก็ได้เป็นคนคุมไงได้เป็นคนสั่งการ
อ๋อ
อย่างนี้เพราะเธอสามารถควบคุมได้แล้วก็มีพลังอำนาจเหนือฝ่ายชาย
อืม
ฝ่ายชายสามารถช่วยให้เธอมีความสุขมากขึ้นได้โดยการใช้สองมือนะคะจับขาจับเอวเขาก็ได้จับสะโพกเขาก็ได้
อ่ะ เราอยู่บนตัวผู้ชายแล้ว
จับสะโพกก็ได้ผู้ชายอะยังไงเวลาเราอยู่บนอะก็ต้องแบบมีการแบบว่ารูปไล้
สัมผัสเรานิดนึง
จับอะไรอย่างงี้เป็นการแบบว่าก็มีปฏิสัมพันธ์กันสำหรับท่านี้นะคะก็คือท่ายอดนิยมนะเพราะว่าสังเกตมาเคยอ่านมาว่าผู้หญิงอยู่บนอะ
อ่า อ่า อือฮึ
เหมือนจะช่วยเรื่องแบบว่ามันเสียวกว่าปะ
จริงเหรอ
เคยอ่านมาแบบว่าเคยอ่านเจอตามนิตยสารนะว่าแบบว่ามันจะได้แบบมันเหมือนแบบทำให้ผู้หญิงเสร็จง่ายกว่า
ไม่รู้ไม่เค
แต่จริงๆมันก็หลายกระบวนท่าอยู่ที่ว่าอาแด
ย ไม่รู้ไม่เคย
สาบานสิ
ไม่เคยน้อยกว่า2 ครั้ง
สองครั้งซึ่งโอ๊บนี่ทำมาเป็นมัน1,000 ถึง 2,000 ครั้งแล้วนะ
1,000,052
นับไม่ถ้วนเลยว่างั้นซึ่งข้อดีของท่านี้เนี่ยก็คือผู้ชายได้กำหนดความผู้หญิงได้กำหนดความลึกความตื้น
อืม
ขนาดของแต่ละคนของผู้ชายมันไม่เท่ากันใช่ไหมเราก็เจอมาหลายขนาดนี้
อ่า
อ๋อโอเคก็คือซึ่งขนาดมันไม่เท่ากันเราสามารถกำหนดได้ว่าเฮ้ยแค่นี้พอแล้วเฮ้ยมันชนแล้วนะมันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้ control ได้แต่ว่าข้อเสียนะคือผู้หญิงอาจจะรู้สึกว่าตัวเองโป๊แต่จริงๆแล้วถ้าจะเอากันขนาดนั้นแล้วก็นะ
อืม อ๋อ อ๋อ อ่ะ จริงเหรอ อ๋อ
<laughs> มันก็คงไม่โป๊แล้วแหละ
ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วค่ะ
บางคนอะเขินอยู่
ปิดไฟอ่ะ
ปิดไฟเอาปิดไฟเอาอันนี้ก็เลย
เบคก็ลงมาอยู่ในอุโมงค์
ฮะอุโมงค์
ยากเหรอ
อุโมงค์อะไรก้มลงไปอุโมงค์เลยเหรอ
อืม
ก็คือท่าแรกนะคะคือท่าอยู่บนนั่นเอง
ค่ะต่อมาท่าที่2นะคะท่านี้ตามจริงเหมือนจะเป็นท่าที่ง่ายกว่าท่าเมื่อกี้อีกนะ
basic basic เนาะ
แต่ว่ามาอยู่ในท่าที่2ก็คือชื่อท่าว่าท่ามิชชันนารีนะคะท่านี้ก็คือผู้ชายจะอยู่ข้างบนแล้วก็ผู้หญิงจะอยู่ข้างล่างอือฮึ
เป็นท่าพื้นฐานที่คน
แล้วก็ เขาบอกว่าอะไรอ่ะอย่าคิดว่าเป็นท่าสิ้นคิด
ใช่
เพราะว่ามัน basic เหลือเกิน
มันเป็นท่าเริ่มต้นนะสำหรับคนที่จะแบ่บเริ่มปั๊มกันนะมันต้องเป็นท่านี้เนาะท่าเริ่มต้นเนาะที่จะต้องแบบว่าไอ้คันที่จะแบบว่าได้กันครั้งแรกจะแบบพลิกแพลงเฮลิคอปเตอร์เลยมันก็ไม่ได้ไงมันก็ต้องเป็น่ท่ามิชชันนารีก่อน
ใช อืม อืม ไม่ได้ยังไม่ได้ ใช ต้อง innocent ก่อนก็คือต้องเป็นท่านี้ก่อนแต่เขาบอกว่าอย่าคิดว่ามันเป็นท่าสิ้นคิดนะคะเพราะว่าท่านี้เนี่ยฝ่ายชายสามารถกำหนดความลึก และระดับการเสียดสีจุด G และปุ่มกระสัน
อืม
ทำให้เธอได้รับความพอใจสูงสุด
อืม
มีเคล็ดลับที่ทำให้ฝ่ายหญิงพอใจมากขึ้นเมื่อใช้ท่านี้คือฝ่ายชายนะคะสามารถกระซิบ
ไอ้ยะ
หรือพูดเรื่องลามกตลกตลก
ไอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้ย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 
อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวไม่ไหวแล้วอันนี้
หรือว่าชมผู้หญิงชมแฟนขณะที่กำลังมี
อะไรกัน
กิจกรรมเข้าจังหวะกัน
นั่นก็คือท่ามิชชันนารีท่าเบื้องต้นเนาะที่ทุกคนจะต้องทำแน่นอน
อืม ใช่ก็อยากแค่คิดแบบว่าทำแต่ควรจะมีแบบ ทริคเล็กน้อยด้วยอย่างที่บอกว่ากระซิบหรือว่าพูดอะไรขำๆอะไรอย่างนี้เนาะ
การลูบไล้หรือว่ากระซิบข้างหูหรือใช้ปลายลิ้นเลียเบาๆอะไรอย่างนี้มันก็จะช่วยได้สำหรับ เป็นการเพิ่มอรรถรสเนาะในการมีเซ็กส์นะคะ
สำหรับท่านี้ใช่
ท่าที่3ค่ะท่าช้อน ซ่อนกัน เฮ้ยคือท่าอะไรอะ
ท่าช้อนซ้อนกัน
ท่าช้อนซ้อนกัน ท่าที่3นะคะคือท่านอนหันหน้าไปทางเดียวกับ
อ่า
ฝ่ายชาย หันหน้าไปทางเดียวกับฝ่ายชายอ๋อ นอนแบบว่าหันหน้าไปทางเดียวกันเหมือนนอนตะแคงข้างหากัน
อ๋อ อ๋อก็คือด้านหันหัลังให้อืม
ซ้อนอยู่ด้านหล ง เป็นท่าที่จะเป็นท่าผ่อนคลายนะคะฝ่ายชายจะไม่หลังเร็วเฮ้ยอันนี้ทริคใหม่อันนี้ไม่รู้มาก่อน
ว้าวจริงเหรอ
อันนี้ช่วยในการไม่หลังเร็วเพราะว่าไม่มีการเสียดสีโดยตรงอ๋อ อันนี้ทริคใหม่ที่ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย
อืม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 
โอเคจะได้ใช้ท่านี้โอเคนะคะ
โอเค
โอเค วิธีการเสียดสีนะคะที่ฝ่ายหญิงชอบก็เพราะความอุ่นของผู้ชายที่โอบรัดเรา
อ๋อได้ความอุ่นด้วย
เพราะระหว่างแบบว่านะเขาก็กอดเราบีบเราเข็นเราโอ้ยกอดกันเลยแล้วก็การก่ายขาเข้าหากันเนาะมันคือท่านี้มันแบบ
โอ้ยอบอุ่นจังเลยอ่ะ อืม
เหมือนจะสัมผัสคือทัชชิ่งกันเยอะอะแบบว่า
ใช่ ทั้งมือก็กอดขาก็ก่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มัน ท่านี้ก็คือจะทำให้ ได้ลูกเล่นนะเป็นท่า
อืม
ที่มีลูกเล่นท่าหนึ่งก็คือ จริงๆมันจะเอียงนิดนึงหรือเข้าโค้งหน่อยๆหรือตรงๆก็ได้นะท่านี้คือจะเป็นแบบไหนก็ได้แต่ว่ามันได้การทัชชิ่งกันคือได้การกอดกัน
อืม แล้วนี่เขาบอกว่า เพื่อเพิ่มการที่แบบว่าสัมผัสที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นก็ให้แบบเหมือนแบบผู้หญิงเนี่ยงอตัว ให้เหมือนกุ้งห่อตัวให้เหมือนกุ้งอ่ะ
หิวเลย อยากกินซีฟู้ดเลย
ให้มากขึ้น คืองอตัวได้ให้มากขึ้นเพื่อให้ฝ่ายชายสอดใส่มันจะทำให้ฝ่ายชายเนี่ยเขาสอดใส่ได้ลึกมากขึ้น
อ๋อประมาณประหนึ่งว่าพอตัวงอปุ๊บเหมือนเราเป็นประหนึ่งการโค้งโก่งโก่งโค้งด้วยเนาะนิดนึงมันทำให้แบบว่าสอดใส่เข้าไปได้เยอะประมาณนั้น
อ่า ใช
อันนี้ก็คือจะเข้าได้แบบว่าลึกถึงจุดสุดยอดนี้
่ ต่อไปนะคะท่าที่ 4 ค่ะ มีชื่อว่าท่านั่ง
นั่ง
อ้าวจะนั่งยังไงเดี๋ยวมาอ่านให้ฟังก่อนนะคะท่านั่งก็คือฝ่ายหญิงนั่งแยกขาบนโต๊ะ
บนโต๊ะ
ต้องทำให้ดูปะ บนโต๊ะ
บนโต๊ะแยกขาอย่างนี้ด้วย
ที่ โต๊ะตัวนั้นนะคะ ต้องอยู่ระดับเอวของฝ่ายชาย
เอว
ก็คืออยู่ระดับนี้ถูกปะแล้วเราก็นั่งอ้าขา
ประมาณโต๊ะตัวนี้อ่ะนั่งอ้าขาแล้วไงต่อ
ท่านี้ก็จะเห็นในภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องนะคะ ที่ทำท่ารักกันแบบนี้ในห้องครัวบ้าง
อ๋อ
อ่างล้างหน้าบ้างโต๊ะทำงานบ้างอะไรอย่างนี้
ส่วนมากโต๊ะห้องครัวจะใช้เป็นฉากนี้บ่อยนะ
ซึ่งท่านี้ก็คือเหมือนแบบพอเราอ้าขาแล้วก็อยู่ระหว่างระดับเอวของฝ่ายชายเนี่ย ฝ่ายชายก็จะ สอดใส่
คือท่าเนี้ยมันสัมผัสจุด G spot ของผู้หญิงได้เยอะ
คือมันจะ
เหมือนอารมณ์องศาด้วยแหละ องศาที่สอดใส่อ่ะ
อยู่ที่องศาใช
ใช่
่
เพราะว่าแต่จริงๆท่านี้ก็คือเป็นท่า basic นะ จริงๆการมีเซ็กไม่ได้อยู่กันที่บนเตียงอย่างเดียวนะ ให้ adapt เอานะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะกินข้าวระเบียงห้องน้ำมันก็เปลี่ยนกันได้นะคะ หรือที่สาธารณะก็มีบ้างนะ
ใช่
ใช่ไหม
เหมือนใครนะ
เคยได้ยินจากใครบางคนมานะ
โอ้เคยได้ยินใครเล่าให้ฟังก็ไม่รู้สินะ
หรอ โอเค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 
ต่อท่าที่ 5 ค่ะ
ท่าที่ห้าท่านี้ออฟชอบ
ทำไมอ่ะ
ท่า doggy ไง
รักสัตว์เหรอ
ใช่ออฟเป็นคนรักสัตว์ค่ะก็เลยชอบท่านี้
ใช่ค่ะ มันยังไงมันยังไง
ท่า doggy นะคะคือฝ่ายชายไอ้ฝ่ายหญิงนะจะเป็นฝ่าย เดี๋ยวนะ ฝ่ายหญิงคลานค่ะ แล้วก็ฝ่ายชายนะคะ สอดใส่เข้าไปในทางบั้นท้ายของฝ่าย
อ๋อฝ่ายหญิงคลานคือเขาจะบอกว่าฝ่ายหญิงนี่ก็คือทำท่าสี่ขาเหมือนหมา
หญิง ถูกต้องก็คือเป็น doggy นั่นเอง
อืม
แล้วก็คลานปุ๊บผู้ชายก็เข้ามาข้างหลังเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ท่านี้มักจะสอดใส่ได้ลึกแล้วก็กระตุ้นปุ่มประสาทได้ดีนะคะ
สอดใส่เข้าทางบั้นท้ายนี่หมายถึง
ไม่ใช่รูตูดค่ะ รูตูดอาจจะเป็นฝรั่งเฮ้ย
ไม่ใช่โลตัส
แต่ว่ารู
จะรูไหนก็ได้
เฮ้ยแต่จริงๆรูตูดก็มีนะฉันก็เคยเห็นหนังในหนังอยู่อย่างนี้
ก็แล้วแต่
แล้วแต่ชอบเลย
ความพอใจเลย ว่าจะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไหน
เข้าตรงไหน จะเข้าหน้าเข้าหลังเข้าท้ายเข้าไงก็ได้ แล้วแต่จะเลือกเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าท่านี้คือจะสามารถ สอดใส่ได้ลึก
กระตุ้นปุ่มประสาทที่บอกมาแหละมีคนสงสัยว่าทำไมท่านี้จึงฮิตในอันดับหนึ่งของผู้หญิง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าท่านี้แหละ เชื่อว่าเป็นเรื่องของแฟนตาซีผู้หญิงจะฝันเฟื่องไงซึ่งท่าเนี้ยจะเหมือนแบบสุนัขอะเหมือนจะเปรียมอะไรอย่างงี้เหมือนแบบให้ผู้ชายแบบว่า
เป็นเจ้านาย
อารมณ์นั้นเฮ้ยแต่จริงๆอะเห็นในหนังแต่ก็ไม่รู้นะว่ามีคนเคยทำมันน่าจะมีแหละ
อะไรหรอ
สมมติเข้าข้างหลังมันจะมีอารมณ์แบบว่าเฮ้ยจิกหัวเบาๆเยอะกันเบาๆอย่างนี้
จิกหัว เออ อืม
หรือว่าเหมือนแบบมันได้จินตนาการแล้วก็ จริงๆผู้ชายนะก้มลงมาโอบกอดหรือบีบเค้นก็ได้นะจริงๆท่านี้มัน
เออก็ได้นะ
adapt ได้เยอะเหมือนกันนะ
คือมือไม่จำเป็นต้องจับไว้ที่สะโพก
จับ ตรงนั้นอาจจะแบบว่า <laughs> ตอนนั้นอาจจะแบบว่าใกล้แล้วไงก็คือแบบต้องเร่งหน่อยแต่ว่าระหว่างนั้นอาจจะเป็นแบบว่าล
จะ อ๋อ เออ จับนี่ดึงนัู่นแล้วก็จีหู
บ จั
<laughs> อะไรก็ได้
กจีตรงนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้ลูบเอวก็ได้อะไรอย่างนี
เออ ใช่ค่ะมือไม้ก็อย่าปล่อยให้ว่างนะคะ
้ นั่นนะคะก็คือ5กระบวนท่าที่เรารวบรวมมาในวันนี้นะคะขอบคุณที่มานะคะจาก www.healthcorner.com ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับเนื้อหาดีๆค่ะแล้วก็สปอนเซอร์ของเราผู้ใจดีนั่นก็คือ
Corner ใช่ ค่ะ www.sbointer.cc นะคะให้การสนับสนุน
ค่ะยังไง add ลง add ไลน์ไปได้นะ Sbo Inter นะคะ ไลน์ ID ของเขานะคะเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยเพราะว่าเว็บไซต์ของเขานะมีกิจกรรมดีๆให้คุณผู้ชมได้แบบว่าร่วมสนุกกันแน่นอน
ใช่ ใช่ค่ะ
เข้าไปดูก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มาพบกับพวกเราทั้งสองคนนะคะคุกกี้แล้วก็โอ๊บโอ๊บกันได้ในตอนต่อไปที่แซ่บมากกว่าเดิมค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะกลับมาเจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายค่ะ